เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้ผมจะพามารีวิวรถคลาสสิกจัดทรงเข้าใหม่นะลูกค้านะ เป็นรุ่น STALLION CT 150 นะฮะ คันนี้แบบว่าแต่งจัดทรงสไตล์จิ๊กโก๋มาโคตรเฟี้ยวนะฮะลูกค้านะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะ ชุดสีตัวรถนะฮะลูกค้าเป็นสีดำนะคาดด้วยลายไฟโคตรเฟี้ยวนะฮะเจ้าคันนี้นะฮะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ 150 ซีซีเป็นระบบคาบูนะคันนี้ได้คาบูแต่งนะเป็น เอ็นโปนะฮะลูกค้านะท่อได้มาเป็นท่อแต่งนะครับผมนะ แฮนด์แต่งยกสูงมานะครับผมนะสายถักระฆังทองสวยๆแบบนี้เลยทั้ง2เส้นเลยนะ แล้วก็ไฟหน้า LED นะฮะไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งนะฮะมาพร้อมกับ ชุดยางลายฟันเลื่อยนะฮะแบบเต็มๆครับลูกค้าคือแบบว่ารถโคตรเฟี้ยวโคตรโหดเลยนะเจ้าคันนี้เครื่องยนต์สะอาดกริบครับลูกค้าอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะทำเบ้ากุญแจเสียบมาให้ใหม่ตรงนี้เลยนะฮะ เลขไมล์เจ้าคันนี้นะอยู่ที่ 1,800 โลนะครับผมนะโดยรวมรถสวยสภาพดีครับลูกค้าทรงเฟี้ยวมากๆเลยนะนี่เลยฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบคันนี้ทำท้ายมาให้ใหม่แบบเฟี้ยวๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับ ประมาณนี้แล้วโหเดินโคตรโหด เดินลั่นๆเลยฮะ ประมาณนี้เลยนะขออนุญาตเอื้อมปิดสวิตช์นะฮะ ประมาณนี้เลยนะฮะใครที่กำลังหารถทรงจิ๊กโก๋ขับขี่ผมโคตรแนะนำเจ้าคันนี้เลยนะเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ